สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา จากสาขาการจัดการจดหมายเหตุและสารสนเทศมรดกทางวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร วันนี้จะนำเสนอบทความวิจัยเรื่องแนวทางการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า ในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำ กรณีศึกษาหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยค่ะ ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยนี้นะคะ การจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ เกิดขึ้นจากแนวคิดสิทธิมนุษยชนหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ การเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ของบุคคลธรรมดาที่ไม่ปรากฏในเอกสารกระแสหลักนะคะ โดยประวัติศาสตร์บอกเล่าเนี่ยก็จะมีความสำคัญในฐานะประวัติศาสตร์กระแสรองค่ะ ที่ช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในประวัติศาสตร์กระแสหลัก มีพัฒนาการนะคะจากการสัมภาษณ์ปกติไปสู่การมีจริยธรรมในการสัมภาษณ์ ตามแนวคิดสิทธิมนุษยชนค่ะ เห็นได้จากการเกิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็ตอบรับกระแสนี้เช่นกันค่ะ ด้วยการตราพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 ค่ะ การพัฒนาหลักการจัดทำทรัพยากรประวัติศาสตร์บอกเล่าเนี่ยก็พัฒนานะคะไปตามเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ จากอดีตที่สื่อจัดเก็บเนี่ยเป็นแถบบันทึกเสียงหรือม้วนฟิล์มม้วนเทปนะคะ ไปสู่ไฟล์เสียงไฟล์ภาพไฟล์ภาพเคลื่อนไหวค่ะ ดังที่สมาคมประวัติศาสตร์บอกเล่าหรือ Oral History Association นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรกลางที่กำหนดมาตรฐานการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า ได้ให้คำนิยามนะคะ ประวัติศาสตร์บอกเล่าในบริบทปัจจุบันว่า ประวัติศาสตร์บอกเล่าเป็นสาขาการศึกษา และวิธีการรวบรวมอนุรักษ์ตีความเสียงและความทรงจำของผู้คน ชุมชน และผู้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ในอดีต ถือเป็นรูปแบบการสืบค้นทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุด เกิดขึ้นก่อนวัฒนธรรมการสร้างเอกสารลายลักษณ์ และเป็นหนึ่งในรูปแบบที่ทันสมัยที่สุด โดยเริ่มจากเครื่องบันทึกเทปในทศวรรษที่ 1940 และปัจจุบันใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแห่งศตวรรษที่ 21 ค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ หน่วยงานที่ดำเนินการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าที่เป็นหน่วยงานหลักของประเทศนะคะ ก็ได้แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยค่ะ ในพระราชบัญญัติหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะ พุทธศักราช 2556 หมวด 2 มาตรา 13 ข้อ 7 นะคะ ระบุหน้าที่ของหอจดหมายเหตุแห่งชาติไว้ว่า ให้จัดทำบันทึกประวัติศาสตร์บอกเล่าโดยพิจารณาให้ครอบคลุมข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน โดยหน่วยย่อยในหอจดหมายเหตุแห่งชาติที่รับผิดชอบการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าก็คือกลุ่มงานบันทึกเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งตัวของผู้วิจัยเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในบุคลากรของกลุ่มบันทึกเหตุการณ์นี้ด้วย จากการสำรวจเบื้องต้นนะคะ ผู้วิจัยพบว่ามีผลผลิตประวัติศาสตร์บอกเล่าน้อยค่ะ พบแถบบันทึกเสียงการจัดรายการสัมภาษณ์และโครงการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าที่อยู่ระหว่างการดำเนินงาน แต่ไม่พบการจัดชุดประวัติศาสตร์บอกเล่าที่สมบูรณ์พร้อมออกให้บริการค่ะ ในแง่ของหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ก็พบว่าหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีคู่มือหรือแนวทางการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ คู่มือที่กล่าวถึงเนี่ยก็กล่าวถึงเพียงภาพรวมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่มีการกล่าวถึงการจัดการทรัพยากรเอกสารบอกเล่าในยุคดิจิทัลค่ะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับคำนิยามของที่สมาคมประวัติศาสตร์บอกเล่าได้ให้ไว้นะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ ผู้วิจัยจึงศึกษาประวัติศาสตร์บอกเล่าตามมาตรฐานของสมาคมประวัติศาสตร์บอกเล่า และศึกษาหลักการจัดการทรัพยากรเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำ รวมถึงศึกษากฎหมายประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์สอบยัน และนำไปสู่การกำหนดแนวทางจัดการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าที่ได้มาตรฐานสากลและเหมาะสมกับบริบทประเทศไทยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1 ค่ะ เพื่อศึกษานิยามพัฒนาการขั้นตอนหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า ในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำตามมาตรฐานสากลค่ะ 2 นะคะ เพื่อศึกษาบริบทการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าของประเทศไทยค่ะ และ 3 ค่ะ เพื่อสร้างแนวทางการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำของประเทศไทยที่ได้มาตรฐานสากลค่ะ วิธีดำเนินการวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้ค่ะได้ถูกกำหนดให้เป็นการวิจัยในเชิงคุณภาพแบบหลากหลายวิธีค่ะ เพราะการดำเนินการวิจัยในวิธีดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้ได้ข้อมูลที่มีน้ำหนักเพียงพอนะคะในการนำไปวิเคราะห์สอบยันนะคะ โดยผู้วิจัยเนี่ยเลือกวิธีการเก็บข้อมูล 3 วิธีค่ะ ได้แก่การทบทวนวรรณกรรม การสำรวจ และการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวค่ะ วิธีที่1นะคะ การทบทวนวรรณกรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนสำคัญค่ะ ส่วนแรกค่ะ คือการทบทวนงานวิจัยและบทความวิชาการที่เกี่ยวเนื่องกับแนวคิดทฤษฎีการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าในฐานะจดหมายเหตุค่ะ ส่วนที่2นะคะ ก็คือการศึกษาเอกสารทางการ กฎหมายที่เกี่ยวข้องได้แก่กฎระเบียบข้อบังคับมาตรฐาน กฎหมายที่ประเทศไทยต้องปฏิบัติตามค่ะ วิธีที่2นะคะ ผู้วิจัยจะสำรวจผลผลิตโครงการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าของหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยค่ะ รวมถึงจดหมายเหตุโสตทัศน์ที่เป็นบทสัมภาษณ์อื่นๆด้วยค่ะ และวิธีที่3นะคะ การสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวค่ะ ผู้วิจัยจะสัมภาษณ์บุคลากรในสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า ได้แก่กลุ่มผู้บริหารและบุคลากรกลุ่มบันทึกเหตุการณ์ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลจากทั้ง3วิธีแล้วนะคะ ก็จะนำมาวิเคราะห์สอบยันและนำไปสู่การกำหนดแนวทางนะคะ เพื่อทำให้ได้ผลผลิตขั้นสุดท้ายของงานวิจัยนี้ตามวัตถุประสงค์ข้อที่3ค่ะ ก็คือได้ร่างแนวทางการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำที่ได้มาตรฐานสากลและเหมาะสมกับบริบทประเทศไทยค่ะ ผลการวิจัยนะคะ จากการเก็บข้อมูลโดย3วิธีนะคะ ก็จะได้ผลการวิจัยออกมาเป็น7ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นที่1นะคะ นิยามและพัฒนาการของประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ตามหลักการสากลค่ะ เราก็จะยึดนิยามตามสมาคมประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ที่เราได้กล่าวถึงไปในที่มาและความสำคัญไปแล้วนะคะ ส่วนในบริบทของประเทศไทยนะคะ จากการสัมภาษณ์พบว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็สอดคล้องกับนิยามสากลค่ะ แต่ไม่มีการกล่าวถึงทรัพยากรที่เป็นไฟล์ดิจิทัลค่ะ ส่วนพัฒนาการของหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะทำประวัติศาสตร์บอกเล่าโดยงานโสตทัศนจดหมายเหตุค่ะ ก็เลยส่งผลให้การจัดการทรัพยากรเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าในยุคแรกเนี่ยนะคะไม่สมบูรณ์ค่ะ เนื่องจากขาดความเข้าใจในหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าที่ถูกต้อง เพราะตามหลักการแล้วเนี่ยในชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่าเนี่ยจะต้องมีเอกสารที่เป็นบทถอดเทปคำสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็มีสื่อจัดเก็บการสัมภาษณ์ รวมไปถึงจดหมายเหตุอื่นๆที่เป็นหลักฐานประกอบด้วยค่ะ แต่ประวัติศาสตร์บอกเล่าที่ทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติประเทศไทยออกให้บริการในปัจจุบันเนี่ยมีเพียงสื่อจัดเก็บการสัมภาษณ์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการรวบรวมเป็นชุดประวัติศาสตร์บอกเล่าที่มีองค์ประกอบสมบูรณ์ตามหลักการค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ การลงพื้นที่สัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลมาจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าค่ะ ตามหลักการสากลนะคะ จากที่ได้ทบทวนวรรณกรรมมานะคะ ก็จะมีการเตรียมการก่อนการสัมภาษณ์ ระหว่างการสัมภาษณ์ การสงวนรักษาทรัพยากรที่ได้หลังจากการสัมภาษณ์ และการเข้าถึงทรัพยากรค่ะ ส่วนทางบริบทประเทศไทยนะคะ จากการสัมภาษณ์นะคะ พบว่ามีบุคลากรที่มีประสบการณ์ในการลงพื้นที่สัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลโดยตรงเนี่ยเพียง 2 คนเท่านั้นค่ะ โดยทั่วไปขั้นตอนระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับหลักการสากลนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนการเตรียมคำถามเนี่ยยังขาดการศึกษาจากเอกสารจดหมายเหตุ ซึ่งเป็นหลักฐานหลักนะคะ แล้วก็ขาดการอบรมก่อนการไปสัมภาษณ์นะคะ และนอกจากนั้นยังไม่มีแผนการสงวนรักษา และเข้าถึงทรัพยากรอย่างรัดกุมค่ะ ประเด็นที่ 3 นะคะ ก็คือการจัดการทรัพยากรเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าค่ะ ตามหลักการสากลนะคะ จากที่ได้ทบทวนวรรณกรรมมานะคะ ก็จะมีการกำหนดหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ซึ่งร่างขึ้นโดยยึดหลักจรรยาบรรณมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แนะผู้รวบรวมเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าตลอดจนผู้ที่ทำงานร่วมกับผู้รวบรวมเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ในการกำหนดความคาดหวังในการมีส่วนร่วมอย่างเป็นมืออาชีพ หลักการนี้เนี่ยก็แสดงวิธีการทำความเข้าใจในบริบทของโครงการประวัติศาสตร์บอกเล่า หลักการและเหตุผลพัฒนาการวิธีจัดการทรัพยากรนะคะ หลักการนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ผู้จัดทำและผู้ค้นคว้าเข้าใจบริบทของการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าแล้ว ยังช่วยปกป้องผู้ให้สัมภาษณ์นะคะและก็ชุมชนผู้ให้สัมภาษณ์จากการนำประวัติศาสตร์บอกเล่าไปใช้ในทางที่ผิดในอนาคตด้วยค่ะ ส่วนในบริบทประเทศไทยนะคะ จากการสัมภาษณ์พบว่ายังไม่มีการกำหนดนโยบายในการจัดการทรัพยากรเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าอย่างชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ การรวบรวมทรัพยากรเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่ามาประเมินคุณค่าจัดเก็บเป็นจดหมายเหตุค่ะ ตามหลักการสากลนะคะก็จะใช้แนวคิดการประเมินคุณค่าจดหมายเหตุแบบต่อเนื่องนะคะ หรือ Record Continuum นะคะ รวมไปถึงแนวคิด Total Archive และ Archival Multiverse ด้วยนะคะ โดยแนวคิดดังกล่าวเนี่ยเป็นแนวคิดที่จัดเก็บรวบรวมทรัพยากรที่มีแหล่งที่มาชัดเจนทั้งหมดเป็นจดหมายเหตุ โดยทรัพยากรดังกล่าวเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเอกสารทางการนะคะ เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสื่ออื่นๆด้วย เช่นภาพถ่ายสื่อโสตทัศน์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงทรัพยากรดิจิทัล การบันทึกเหตุการณ์และการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าด้วยค่ะ ส่วนการสำรวจทรัพยากรที่ทางหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะ จัดเป็นประวัติศาสตร์บอกเล่าเนี่ยก็พบทรัพยากรดังนี้ค่ะ 1นะคะเป็นแถบบันทึกเสียงการจัดรายการสนทนาค่ะ 2เป็นแถบบันทึกเสียงการสัมภาษณ์บุคคล 3เป็นแถบบันทึกเสียงนะคะที่เป็นเอกสารส่วนบุคคลค่ะ แล้วก็อย่างที่4นะคะเป็นโครงการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าปฏิบัติการกู้ภัยทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะยังไม่ได้จัดหมวดหมู่และพร้อมนำออกให้บริการค่ะ จากการสัมภาษณ์บุคลากรนะคะ พบว่าหอจดหมายเหตุแห่งชาติเนี่ยจัดรายการสัมภาษณ์และรับมอบจดหมายเหตุโสตทัศน์ประเภทแถบบันทึกเสียง แต่ไม่ได้มีการรวบรวมเป็นชุดเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าที่สมบูรณ์ค่ะ กล่าวคือไม่มีบทถอดคำสัมภาษณ์และเอกสารประกอบอื่นๆ ส่วนชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่าปฏิบัติการกู้ภัยทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่นะคะ ก็มีหลักการรวบรวมตามมาตรฐานสากลนะคะ โดยทั่วไปก็ถือว่ายังเข้ามาตรฐานสากลอยู่ค่ะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ การจัดเรียงและจัดทำคำอธิบายชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ตามหลักการสากลนะคะ ก็จะมีการจัดเรียงจดหมายเหตุนะคะ ตามแหล่งที่มาและลำดับเดิมค่ะ ก็คือยึดการจัดเรียงตามหน่วยงานหรือบุคคลต้นทางค่ะ เพื่อคงสภาพความเป็นหลักฐานที่สมบูรณ์เชื่อถือได้นะคะ ส่วนการจัดทำคำอธิบายนะคะ เบื้องต้นยังใช้มาตรฐานคำอธิบายจดหมายเหตุตามมาตรฐาน ISAG อยู่นะคะ มาตรฐาน ISAG นะคะก็คือมาตรฐานที่แบ่งคำอธิบายบอกคุณลักษณะรายละเอียดของทรัพยากรจดหมายเหตุออกเป็น 7 ประเภท 26 องค์ประกอบค่ะ จากการสัมภาษณ์นะคะพบว่าแถบบันทึกเสียงที่จดหมายเหตุแถบบันทึกเสียงจดหมายเหตุอะค่ะที่เป็นชุดบทสัมภาษณ์อะค่ะมีการทำทะเบียนจัดหมวดหมู่และออกให้บริการในมาตรฐานเดียวกับจดหมายเหตุโสตทัศน์อื่นๆค่ะ ส่วนชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่าปฏิบัติการกู้ภัยทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่นะคะอยู่ในขั้นตอนการจัดเรียงและจัดทำคำอธิบายโดยสังเขปเท่านั้นค่ะ ประเด็นที่ 6 นะคะ การอนุรักษ์และสงวนรักษานะคะ โดยเฉพาะไฟล์ดิจิทัลค่ะ ตามหลักการสากลนะคะ ก็จะมีการอนุรักษ์และสงวนรักษานะคะจดหมายเหตุดิจิทัลตามแนวคิด OAIS ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นการสงวนรักษาคำอธิบายจดหมายเหตุด้วยระบบเปิดค่ะ ส่วนในบริบทประเทศไทยนะคะ การอนุรักษ์และสงวนรักษาจดหมายเหตุโสตทัศน์นะคะ ยังคงเป็นสื่อจัดเก็บรูปแบบเก่าอยู่ เช่นแถบบันทึกเสียงม้วนฟิล์มนะคะ จากการสัมภาษณ์ค่ะพบว่าทรัพยากรที่เป็นแถบบันทึกเสียงเนี่ยก็ทำการอนุรักษ์ตามมาตรฐานจดหมายเหตุโสตทัศน์ทั่วไปค่ะ ส่วนไฟล์ดิจิทัลค่ะยังไม่มีแนวทางการสงวนรักษาในระยะยาว เป็นเพียงการเก็บรวบรวมในฮาร์ดดิสก์กลางและสำรองข้อมูลเท่านั้นค่ะ ประเด็นที่ 7 ค่ะ การออกให้บริการและเผยแพร่ชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ตามหลักการสากลนะคะ ก็จะมีแผนการเข้าถึงทรัพยากรและการกำหนดลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วก็การนำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ไปใช้ต่อค่ะ ส่วนตามบริบทประเทศไทยนะคะ ก็จะมีกฎระเบียบมีกฎหมายควบคุมดังนี้ค่ะ ได้แก่พระราชบัญญัติจดหมายเหตุแห่งชาติพุทธศักราช 2556 ค่ะ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 และระเบียบกรมศิลปากรว่าด้วยการให้บริการแก่ประชาชนของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ การทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุ อัตราค่าทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุและค่าบริการอื่น พุทธศักราช 2564 ค่ะ จากการสัมภาษณ์บุคลากรนะคะ พบว่าแถบบันทึกเสียงจดหมายเหตุชุดบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยออกให้บริการและเผยแพร่ด้วยมาตรฐานเดียวกับจดหมายเหตุโสตทัศน์รูปแบบอื่นค่ะ ส่วนชุดจดหมายเหตุประวัติศาสตร์บอกเล่าปฏิบัติการกู้ภัยทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ยังไม่ออกให้บริการค่ะ เนื่องจากยังไม่ได้จัดเรียงและจัดทำคำอธิบายค่ะ สรุปนะคะ การจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าในฐานะจดหมายเหตุความทรงจำค่ะ สามารถใช้เป็นหลักฐานชั้นรองในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะคะ ทั้งนี้จากการศึกษาและทบทวนวรรณกรรม การสำรวจและสัมภาษณ์บุคลากรหอจดหมายเหตุแห่งชาติที่เป็นหน่วยงานหลักของประเทศในการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ก็พบว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าอยู่ ยังไม่มีแนวทางที่เป็นมาตรฐานชัดเจน ขาดการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวกับหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าและการพัฒนาองค์ความรู้ให้เป็นปัจจุบัน ขาดนโยบายที่ชัดเจนในการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะ ในการจัดการทรัพยากรนะคะ แล้วก็บุคลากรนะคะยังมีประสบการณ์น้อย มีผลผลิตชุดจดหมายเหตุที่เป็นเอกสารประวัติศาสตร์บอกเล่าเนี่ยให้บริการน้อย และยังไม่มีแผนการสงวนรักษาทรัพยากรประวัติศาสตร์บอกเล่าที่เป็นดิจิทัลในระยะยาวค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้วิจัยได้ศึกษาหลักการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าตามมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ให้เข้ากับกรอบกฎหมายและข้อจำกัดของประเทศไทยค่ะ เพื่อจัดทำร่างแนวทางที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยในลำดับต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ